สาธุมาเองสาธุลูกหลาน ลูกพ่อพลบ้านทองเนียม นี่ครับ โอ้โหสวยงามครับวันนี้มา น้องๆน่ารักขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าของรถทุกท่านให้ความเมตตา ทีมงานกระตั้วถูกทอดครับวันนี้นางแจ๋วสวยเป็นพิเศษ นี่คือกระตั้วโบราณครับโบกไม้โบกมือกันได้ นี่ฮะ วันนี้อาจารย์ใหญ่มาเศรษฐีลูกพ่อแก่วันนี้แต่งตัวหล่อ อ้าว นี่อาจารย์นุโอ้โหลูกหลานผม สุดยอดสุดยอด คุณธวัชชัยมาด้วย โอ้โหระดับบิ๊กๆเลยขอบพระคุณครับขอบพระคุณตามด้วยพี่หนุ่มประมูล เกาเหลาเป็ดสุดยอดสุดยอด นี่ครับอีกวาระหนึ่งนักร้องมาเดินอยู่ นี่ครับพี่หนุ่มประมูลวัดกำแพงบางจากเกาเหลาเป็ด นี่ครับ